พิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูฝันศิษย์ประจำปี 2564 จังหวัดน่าน ที่ห้องประชุมสัมมนาวุฒิอาคารสิริปัญญา สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูฝันศิษย์ประจำปี 2564 ของจังหวัดน่าน โดยมีนางณันศภร นินอรุณ ศึกษาธิการจังหวัดน่านกล่าวรายงานถึงความเป็นมาว่าสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน และคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 ของจังหวัดน่าน และต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลในวันนี้ ซึ่งความเป็นมาของพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญศิษย์ประจำปี 2564 จังหวัดน่านนี้ สืบเนื่องจากในปี 2558 สำนักงานศึกษาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดตั้งรางวัลระดับนานาชาติขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระปรีชาด้านการศึกษาที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในระดับต่างๆมาโดยตลอด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตตั้งพระนามรางวัลว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี และพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีขึ้น เพื่อเป็นองค์กรหลักในการวางแผนดำเนินงานและพิจารณาครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ที่มีความทุ่มเทเสียสละจนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ เป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนครูและสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาจาก 11 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และติมอร์เลสเตโดยรางวัลของมูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2564 ของประเทศไทยประกอบด้วยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี 1 คน รางวัลคุณากร 3 คน รางวัลครูยิ่งคุณ 16 คน รางวัลครูฝันศิษย์จำนวน 156 คน ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้จัดพิธีพระราชทานรางวัลมาแล้ว 3 ครั้ง คือในปี 2568 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2560 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2562 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม และในปี 2564 นี้ได้กำหนดจัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีขึ้นในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปี 2564 ทำให้มูลนิธิสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีไม่สามารถจัดพิธีมอบรางวัลได้ จึงได้กำหนดให้สำนักงานจังหวัดร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจัดพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูฝันศิษย์ประจำปี 2564 ขึ้น โดยให้แต่ละจังหวัดนั้นพิจารณาตามความเหมาะสม ดังนั้นสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่านจึงได้กำหนดจัดพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูฝันศิษย์ประจำปี 2564 จังหวัดน่านขึ้นในวันนี้ โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วย นางเอมออนสุมามาน ผู้เข้ารับรางวัลครูยิ่งคุณ นางสาวคนึงนิดณน่าน ผู้เข้ารับรางวัลครูฝันศิษย์และคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 จังหวัดน่าน ครูผู้เคยได้รางวัลของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2558 ประจำปี 2560 และประจำปี 2562 ขึ้นในครั้งนี้ News 24 วิราชทิพย์ศรีรายงาน